สำหรับลูกค้าที่สั่ง ชุดทดลองเลี้ยงด้วงกว่างชนของเรานะครับ ชุดด้วงกว่างชนของเราในหนึ่งชุดนะครับ จะมี สองกระปุกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีด้วงกว่างตัวผู้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีด้วงกว่างตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ นะครับ แล้วก็ เราจะบรรจุ ในแก้ว สามสิบสอง ออนซ์พร้อมอาหารแบบนี้นะครับ แบบนี้คืออาหารจัดส่งให้ลูกค้าแบบเรียบร้อยหนึ่งในหนึ่งชุดนะครับ ลูกค้าจะได้ ในกระปุก สามสิบสอง ออนซ์ก็ตัวผู้หนึ่งตัวนะครับ ตัวเมียหนึ่งตัวแบบนี้ ผมจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ แล้วลูกค้าที่ได้ไปนำไปวางที่ ชื้นเย็นนะครับนำไปเลี้ยงได้เลย ถ้าเกิดลูกค้า ยังไม่เข้าใจว่าในกระปุกมีด้วงกว่างอยู่หรือไม่นะครับ ลูกค้าก็สามารถไปถึงลูกค้าแล้ว ลูกค้าสามารถ เปิดฝากระปุกเทออกในภาชนะนะครับ ใน ในเปหรือกระมังก็ได้นะครับ ลูกค้าก็เทดูว่ายังมีตัวอยู่ไหม แล้วลูกค้าก็นำอาหารกลับใส่ที่เดิมนะครับ แล้วก็เอาตัวด้วงกว่างกลับใส่ที่เดิมนะครับ ลูกค้าก็ไปวางไว้ในจุดที่ชื้นและเย็นนะครับ ลูกค้าครับอ่าอันนี้คือหนึ่งชุดนะครับ ที่ผมจะจัดส่งให้ลูกค้าคือชุดทดลองเลี้ยงนะครับ ดู อ่าวงจรชีวิตของมัน ดูพัฒนาการของมันว่ามันจะเจริญเติบโตยังไงนะครับ แล้วก็สำหรับข้อมูลอื่นๆ เดี๋ยวผมจะมาลงในวิดีโอต่อไปนะครับ ว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าเลี้ยงเสร็จในกระปุกแบบนี้ มันจะกินอาหารหมดแล้ว เราจะมีวิธีเปลี่ยนอาหารยังไง หรือว่ามันจะอยู่อย่างนี้ยังไง ลูกค้าสงสัยข้อไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ แต่ในหนึ่งชุดที่ ในเพจของเราจะจัดส่งก็จะมีชุดทดลองเลี้ยงแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็ไปถึงไปเลี้ยงได้เลยนะครับ